ก็เรามีพี่โยเกซอยู่กับเราค่ะ จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมีพี่โยเกซอยู่กับเราแบบว่าเชิญชวนทุกคนมาร่วมรายการที่นี่ แต่ว่าโอกาสนั้นไม่อำนวยนะคะ ดังนั้นพอดีว่าพี่โยเขาแวะมาพอดีระหว่างทางที่เขาจะกลับ ตุรกีค่ะ ก็เลยเป็นโอกาสนะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์เนาะ
Well, just firstly, all relationships are a big part of the human life experience.
That's right เนาะต้องบอกว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่มากๆเลยนะคะ ของส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์
For humans, we need to come into interaction and relationship with each other.
เพราะว่าในการที่เป็น มนุษย์เนี่ยค่ะ เราจำเป็นต้องเข้ามามีความสัมพันธ์กับกันและกันเนาะ
So there's great joy in relationships, but also there can be great pain in relationships too.
มันอาจจะแบบว่ามีความสุขมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นความเจ็บปวดมากๆก็ได้
So it means we have to learn some principles, some mechanisms of how to come into relationship with each other, whether it's sister and brother or actually any relationship.
เราก็อาจจะต้องเรียนหลักการเรียนวิธีการอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ากฎเกณฑ์อะไรบางอัน เพื่อจะเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับพี่กับน้องหรือกับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม
So when we understand the mechanism or the principles of anything, then we can live in alignment with that.
ถ้าหากเราเข้าใจกลไกเราเข้าใจหลักการเนี่ย เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตที่มันสอดคล้องไปกับสิ่งนั้นได้
So why problems arise in relationships is we don't know where the boundary is,
อ๋อ
and then we cross the boundary, and then later there are problems.
บางทีเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันควรจะต้องมีเหมือนเส้นแบ่งอะแต่เราดันก้าวข้ามเขตแดนนั้นเข้าไป มันก็เลยกลายเป็นปัญหา So then how do we know that เราจะรู้ได้ยังไง
Well, just one example. Somebody texted me a couple of days ago and told me a shocking story.
แล้วอาจจะเมื่อสัก2วันที่แล้วค่ะ มีคนมาเล่าเรื่องที่มันน่าตกใจมากเลยนะ ให้พี่โยเขาฟัง
So this person there is an adult person. Her brother passed away like 6 months ago, and she just found out. Her brother died 6 months ago, and she just found out.
อ่าฮะ ก็ She just found out แล้วก็แบบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งละค่ะ แล้วก็พี่ชายหรือน้องชายไม่ทราบเพิ่งจากร่างไปเมื่อสักประมาณ6เดือนที่แล้วอะแล้วเธอก็ค่อยว่า
Because in their youth age, they had some disagreement. So they hadn't talked to each other for like 30 years.
Doesn't talk.
30 years they lived separate lives.
แล้วก็เหมือนแบบว่ามันเหมือนเข้ากันไม่ได้อะค่ะตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นน่ะเถียงกันด้วยอะไรบางเรื่องก็เลยแบบแยกกันอยู่เลยเนาะกับพี่น้องกับพี่ชายหรือน้องชายของเขาเนี่ยคือไม่คุยกันเลยมา 30 ปี
Yeah. I thought, you know, how sad that because of something, people distance themselves from each other, and then even he died and she didn't know. Somebody told her 6 months later.
อ๋อ อ๋อแล้วมันก็เลยบอกคิดดูสิมันแบบว่ามันน่าเศร้ามากเลยนะคือไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะจนกระทั่งพี่ชายหรือน้องชายจากไปต้องให้อีกใครอีกสักคนหนึ่งมาบอกแต่ที่เขาตายไปแล้วตั้ง6 เดือนเนี่ย
Yeah. So one of the things we learn in spirituality is how to come into right relationship with others.
ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนกันในเรื่องราวของจิตวิญญาณเนี่ยคือเราจะเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องระหว่างกันได้ยังไง
Now, do you remember about 5 years ago, the whole world was doing something unusual?
เนาะถ้าจำได้ค่ะ5 ปีที่ผ่าน5 ปีที่แล้วเนี่ยทั้งโลกเนี่ยทำอะไรบางอย่างต้องเรียกว่ามันไม่ปกติเลยนะ
Do you remember something called social distancing?
<laughs> เขาเรียก social distance คือต้องอยู่กันเนี่ยต้องทิ้งระยะห่างเนาะห้ามอยู่ใกล้กัน
There'll be stickers on the floor, stand here, 2 meters apart, stand there, 2 meters apart, stand there.
นะแล้วเขาก็ต้องแบบขีดเส้นใช่ไหมคะคนนี้อีก2 เมตรนะคนนั้นยืนแล้วห่างกันไปตรงนู้นอีก2 เมตรอ่ะ
And the theory was that if somebody has the virus, if you are 2 meters away,
อือหือ
you can be protected.
2 meter
2 meters or so.
อือหือแล้วเขาบอกว่าหลักการก็คือว่าถ้าหากว่ามันจะแพร่ไวรัสเนี่ยค่ะห่างกันอย่างน้อยๆ2 เมตรเนี่ยเราก็จะยังปกป้องนะปลอดภัยจากการติดเชื้อ
But also, you can say there is something called spiritual distancing.
แล้วมันก็มีอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าเป็นการระยะห่างทางจิตวิญญาณด้วย
Which means if you're the right spiritual distance from another soul, you don't absorb their stress, their anger, their fear.
Very good point นะมันเป็นประเด็นที่ดีมากเนาะมันเป็นเหมือนกันค่ะถ้าหากว่าเราทิ้งระยะห่างทางจิตวิญญาณที่มันมีระยะระหว่างเรากับอีกคนหนึ่งอะเราก็จะไม่ตกภายใต้อิทธิพลของความคิดความรู้สึกหรือบรรยากาศของคนคนนั้น
Yeah, I show this image with my hands to say how far people are from other people.
นะเดี๋ยวฉันจะเขาจะทำมือให้ดูนะคะว่าคนจะอยู่ห่างกันสักขนาดไหน
In some places, like in Northern Europe, people sometimes can be very far apart.
เขาบอกว่าถ้าเป็นยุโรปทางตอนเหนือนี่จะอยู่ห่างกันมากเลยนะเนี่ยคือห่างกันอย่างเงี้ยเนาะ
Where I live in the Mediterranean, people tend to be
โอ้ like that
like this. Yeah.
เขาบอกว่านี่เมดิเตอร์เรเนียนค่ะควอเตอร์เขาอยู่ตุรกีนะคะเขาบอกว่านี่อยู่กันอย่างนี้เลยเนี่ยใกล้มาก
In Thailand, how is it in Thailand?
แล้วเมืองไทยล่ะคะระยะแค่ไหน
Is it? <laughs> <laughs> Also like this.
Maybe closer than that <laughs> ใกล้กว่านั้นอีกนะเพราะว่าเราแบบว่าอยู่ใกล้กันมาก
I think this is not good.
อ่ะไกลเกินไปก็ไม่ดีถูกไหม
But I think this is also not good.
อ๋อใกล้กันขนาดนี้ก็ไม่ดีค่ะ
I think the right way to be is like this.
มันควรจะต้องมีช่องว่างอ่ะต้องมีระยะห่างระหว่างกันบ้าง
Be close,
ใกล้นะ
be loving,
เต็มไปด้วยความรัก
be kind,
ใจดี
be supportive,
แล้วก็เกื้อหนุนค้ำจุนกันและกันค่ะ
be caring,
ห่วงใยใส่ใจดูแลกัน
be helpful.
เป็นประโยชน์นะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
Don't be stuck.
แต่ว่าไม่ใช่ติดแงกกันอยู่ขนาดนั้นอันนี้เรียกดูติดเลยนะ
Because if you're emotionally stuck to anyone,
ถ้าหากว่าอารมณ์ของเราถูกดูดหรือติดแงกอยู่กับใครบางคนเนี่ยนะคะ
if that person one day has a bad day or goes a bit crazy, it will affect you a lot.
ใช่นะถ้าเกิดว่าใครคนนั้นเขาดันมีวันแย่ๆค่ะหรือวันนี้โหแบบว่าอารมณ์เสียมากเลยมันจะส่งผลกับเธอไหมล่ะ
Even things like somebody talks to you with not the same amount of sweetness as usual. Oh, what happened? Why is like
แล้วต่อให้ใครสักคนนึงอุ้ยวันนี้เขาพูดจาแบบระดับความอ่อนหวานของเขามันเปลี่ยนไปจากเดิมอ่ะเราก็จะเริ่มตั้งคำถามแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมคนนี้เป็นแบบนี้ทำไมคนนี้ทำอย่างนี้ล่ะ
Someone looks at you in a different way and think, oh, what happened?
หรือว่าใครสักคนหนึ่งสายตาที่มองดูเรามันต่างไปจากเดิมแล้วก็บอกเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย
But if you're like this,
แต่ถ้าเราห่างกันนิดนึงนะ
and that person has a bad day,
คนคนนั้นเขามีวันแย่ๆของเขาเนาะ
you are still stable.
เราก็ยังคงมั่นคงอยู่ได้ค่ะ
Your stability will help the other one to be stable.
แล้วความมั่นคงของเราอ่ะก็จะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งด้วย What I felt was sometimes when we are a bit close, right? And if this person feel bad and they just come and then not complain, just come to tell us something. And if we are not just agree with this one, they are not happy. So what to do, huh?
That's okay.
นะแล้วก็บอกว่าบางทีอ่ะมันก็เป็นไปได้เนาะพอมันใกล้กันอ่ะแล้วคนคนนี้เขามีวันแย่ๆใช่ไหมคะเขามาคุยเขาก็อยากให้เราแบบเออออกับเขาไงพอเราไม่เออออย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีความสุขนะหมายถึงแบบเราไม่รู้สึกไปกับเขาอะเนาะแล้วก็บอกว่ามันโอเค
It's okay. <laughs> Means if you're like this, you cannot see the reality of the situation if you're stuck.
แต่ถ้าเกิดเธอใกล้เกินไปอ่ะเธอไม่เห็นนะข้อเท็จจริงสิ่งที่เกิดขึ้นนะเธอถูก
Yeah.
ดักเอาไว้อะค่ะ
So you will always do something to please the other person.
เราก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจอีกฝ่ายหนึ่ง
Even if it's not right, but you want to please them, so you say, yes, you're right, everything you do is right, you are perfect.
เนื่องแต่นั้นเพราะเราอยากเอาใจเขาอะค่ะเราก็จะพยายามบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างดีมันโอเคทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบเพราะเราอยากทำให้เขามีความสุข
If you're like this, you can see the reality.
แต่ถ้าเราห่างไปอีกนิดนึงนะคะเราก็จะเห็นความเป็นจริงที่เกิด
Be like a good parent.
เหมือนพ่อแม่ที่ดีเนาะ
Right? If a child is misbehaving or wants To play too long on the computer or eat too much of something.
ถ้าแบบว่าลูกแบบว่ามันอยากเล่นมากเกินไปอ่ะโอ้แบบขอเล่นเกมต่ออีกหน่อยเล่นเกมนานๆหรือกินเยอะเกินไปนะ
A good parent will say, no, that's enough, no more, stop.
พ่อแม่เขาก็จะต้องไปบอกนะโอ้ลูกพอแล้วเนี่ยมากเกินไปแล้วหยุดดีกว่า
That's like this.
นั่นหมายถึงมันมีระยะกันเนาะ
If you're like this,
อย่าให้เธอชิดกันมากอย่างนั้นเนี่ย
good parents, oh, it's okay, play more, eat more, doesn't matter, it's okay.
<laughs> พ่อแม่ก็อยากจะตามใจใช่ไหมอ่ะโอ้ไม่เป็นไรอ่ะเล่นอีกหน่อยนึงกินอีกหน่อยนึงไม่มีปัญหาหรอกนะ
Yeah, so sometimes people can be upset with us because we are not fulfilling their expectations.
บางทีคนเขาก็ไม่พอใจกับเราเพราะเราไม่ได้เติมเต็มความอยากหรือความคาดหวังของเขา
Yeah? So in the short term, they are not happy with you, but in the long term, they know this is the right thing to do.
เนาะเขาก็อาจจะในระยะสั้นค่ะเขาอาจจะไม่แฮปปี้กับเราแต่ว่าในระยะยาวอ่ะเขาจะมีความสุขกับสิ่งนั้นนะ
Yeah? So there's a question. Do I want to be right or do I want to be popular?
Popular and right
But which one, right or popular?
<laughs> เขาถามเนาะว่าอยากเป็นอันไหนมากกว่ากันถูกต้องค่ะหรือว่า popular เป็นที่ชื่นชอบของผู้คน
Yeah? So in spirituality, this is called the balance of being detached and loving.
ในทางจิตวิญญาณเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นสมดุลนะคะของการเต็มไปด้วยความรักในเวลาเดียวกันก็ละวาง
And that's the main formula for balance and harmony in human relationships.
และไอเนี้ยคือสูตรหลักเลยค่ะของการที่จะมีความสอดคล้องกลมกลืนแล้วก็ของความสัมพันธ์แล้วก็มีความสมดุลในชีวิต
Not too detached, not too loving.
ไม่ใช่วางเกินเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบว่ารักเกินไปอะค่ะ
So there are some people who are over-loving. They have to learn to be a bit more detached.
บางคนก็รู้สึกรักมากเกินนะคะเขาก็ต้องเรียนรู้ที่เขาจะวางได้ด้วย
And there are some people too detached, too sannyasi type, too individualistic. They have to learn to be more loving and warm.
นะบางคนก็แบบว่าละวางมากเกินค่ะเป็นเหมือนกับพวกซันยาซีฉันเป็นคนที่แบบไม่สนใจอะไรแล้วอะค่ะฉันขอแบบปลีกตัวไปอยู่คนเดียวเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะกลับมามีความรักด้วยเหมือนกัน
Yeah, so for all of us, we are practicing to how to be balanced.
ดังนั้นสำหรับเราเองอะเนาะเราทุกคนก็กำลังฝึกฝนที่จะกลับเข้ามาอยู่ในความสมดุลนั้น
Now, I find it's a lifelong practice.
ฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นอะไรที่ต้องทำไปทั้งชีวิตเลย
It doesn't happen in one day.
มันไม่มีวันจะแบบว่าวันเดียวแล้วก็เป็นไปได้นะ
There's a nice analogy which is from a famous poet in Turkey.
เนี่ยมันมีตัวอย่างที่แบบว่าสวยงามมากค่ะจากนักกวีคนหนึ่งในตุรกี
He says, be like a tree in the forest.
ขอให้เป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่ในป่านะ
Means be a tree, stand on your own
Root
foundations.
เป็นต้นไม้ที่มันหยั่งรากอยู่ได้ด้วยตนเอง
But be with other trees.
แต่ขอให้อยู่ร่วมกันกับต้นไม้ต้นอื่นๆด้วยค่ะ อยู่กันเป็นป่า
Don't be a tree that's leaning on another tree.
แต่อย่าได้เป็นต้นไม้ที่มันต้องเอ็นไปซบกับต้นไม้อีกต้นหนึ่งเนาะ
And don't be a tree alone on a hill somewhere by yourself.
แล้วก็ไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่ฉันขอแบบว่าไปโตอยู่บนภูเขาแบบว่าต้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย
It's a nice analogy. Be strong, be on your own foundations, but also enjoy being with others.
นั่นก็เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบที่ดีมากๆนะคะ เข้มแข็งเนาะยืนอยู่ได้ด้วยตนเองค่ะ ในเวลาเดียวกันก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆ
That's called interdependence in relationships.
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ interdependent คือมันแบบว่าอยู่ด้วยตนเองได้ในเวลาเดียวกันก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่อยู่รอบข้าง